หวัดดีครับเพื่อนวันนี้วันหยุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับพอดีผมสั่ง magazine มาใหม่นะครับนั่นคือตัวนี้นี่เองนะครับเป็นของ AK74 UNWE ปืนอัดแก๊ส blowback ของไต้หวันนั่นเองของ WE นะครับพอดีสั่งไปนะครับพอดีสั่งไปจากบับบิบคัตตอมนะครับ เขาเปิดรับพอดีเนาะ แล้วผมหาแม็กตัวนี้ไม่มีขายเลยมีแต่ของ WGC เขาลงขายอยู่พอดีบับบิดเขารับนะก็เลยสั่งไป สั่งไปสีดำนะครับพอดีมันมาเป็นสีนี้นะแล้วก็คุยกับทางร้านเลยนะครับก็ทางร้านก็ขออภัยมานะที่นี้นะน่าจะมีความผิดพลาดอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็มันติดขัดเพราะว่านานมากนะกว่าจะได้อันนี้นะครับแล้วก็เรื่องทางขนส่งทางต่างประเทศด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรมันใช้ได้เหมือนกันทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาเปลี่ยนสีมันนั่นเองนะครับเพราะว่า magazine จริงๆมันเป็นสีดำแบบนี้นะพอดีผมมีสีทามิย่าสีดำตัวนี้เหลืออยู่นะครับ RTS 6 นะครับ Matte Black น่าจะมันจะเป็นสีด้านหน่อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะเพราะนี่มันจะออกมันๆเนาะแต่ไม่เป็นไรลองพ่นสีดูนะครับ เปลือกมันเป็นพลาสติกนะครับที่เราจะพ่นก็คือเปลือกมันนะไอระบบของ WE Max มันจะเป็นแบบมีถังแก๊สข้างในแล้วก็มีเปลือกนะครับวันนี้เราจะมาพ่นกันโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรา เริ่มจากถอดเปลือกออกมาก่อนนะครับ วิธีการถอดเปลือก magazine ตัวนี้นะครับก็คือมันจะมีฝาปิดตรงนี้นะครับแล้วก็มี4แฉกนะครับไข4แฉกออกนะครับออกมาได้อย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนฝาออกทางด้านตูดนะครับนี่เลื่อนออกนี้นะปึ้ง มันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับโอเคแล้วก็ดันนะครับดันไอ้ตรงไอ้เนี่ยคือถังแก๊สมันนะครับอยู่ตรงนี้ดันอย่างเงี้ยดันตูดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ค่อยๆกระดึบกระดึบออกมานะครับแต่นี่มันไม่มีหลุดมันยึดน็อตหมดไอตัวกระเดื่องต่างๆนะครับนี่ค่อยๆ ดันนะครับฟึบ นี่ดันอย่างนี้ ก็ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่มันเป็นถังแก๊สของ AK74 UNWE เป็นอย่างนี้นะครับนี่ นี่แล้วก็เป็นกระเดื่องสำหรับคางโบแล้วก็ระบบกระบวนการทำงานมันนะครับบริหารการทำงานมันเนาะโอเคอันนี้วางไว้แล้วเราก็จะพ่นสีเปลือก magazine กันนะครับทั้งนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมผิวงานล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราก็มาพ่นสีกันนะครับ เรามาเตรียมผิวกันนะครับเนื่องจากเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ผิวมันก็ผมว่าโอเคแล้วนะเราไม่ต้องขัดก็ได้ครับก็คือล้างให้สะอาดนั่นเองด้วยซันไลต์นะครับล้างให้สะอาดด้วยซันไลต์นะครับแล้วก็ตากเช็ดให้แห้งเดี๋ยวค่อยพ่นรองพื้นแล้วก็พ่นสีจริงนะครับเพราะว่าผิวมันเรียบเนี่ยเราไม่ต้องขัดไม่ต้องอะไรครับเตรียมผิวมันไม่ต้องก็แค่ล้างสไลด์ก็พอนะครับ เตรียมผิวเรียบร้อยนะครับก็ พ่นกันเลยนะครับเดี๋ยวพ่นรองพื้นก่อนนะเจ้าตัวนี้นะครับนี่ ก็ Surface Premium Primer L นะครับอันนี้เหลืออยู่เหมือนกันเดี๋ยวพ่นรองพื้นก่อนนะครับโอเค ลองพื้นเรียบร้อยนะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็พ่นสีจริงกันเลยนะก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ Matte Black ครับ TS6 นะ น่าจะเป็นแบบด้านๆอาจจะผมเหลืออยู่สีอันนี้อันเดียวนะครับ เดี๋ยวลองพ่นดูเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาพ่นกันเลยนะ เรียบร้อยนะครับพ่นสีดำเรียบร้อยก็ออกมาเป็นแบบนี้ก็พอใช้ได้นะพอใช้ได้นะ แต่ผมว่ามันน่าจะติดดีกว่าเพราะเป็นพลาสติกเนาะไม่ได้พ่นในโลหะนะครับ ในพวกอลูมิเนียมอลลอยนะพ่นพลาสติกน่าจะทนกว่าเนาะสีทามิย่าโอเคก็ประกอบกันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็สอดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนสอดเราฉีดไอ้ตรงกลไกมันนิดนึงนะครับ นี่ ฉีดกลไกมันนิดนึง โอเค แล้วก็ สอดเข้าไปจาก ตรงนี้ครับเนี่ย แต่ผมไม่รู้นะว่า <laughs> มันจะถลอกไหมนะเวลาใช้งานนะแต่ไม่เป็นไรเอาสวยๆไว้ก่อน <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ <laughs> โอเคให้แน่นนะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอานี่นะครับ ใส่จาก ตรงนี้นะครับนี่ ส้นมันนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เข้าไปนะครับนี่ ปึ๊บโอเค แล้วก็ใส่น็อตสี่แฉกตรงนี้นะครับ โอเค พอตึงๆมือนะครับ ก็เรียบร้อยนะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ ก็พอใช้ได้นะผมว่าสีนะก็ ใกล้เคียงของเดิมนะดูเด็กใกล้เคียงกันเลยสีMatte Black นะครับ TS6 นะครับของทามิยาเนาะ ก็ตัวนี้นะครับก็โอเคเนาะ ถ้าเกิด เพื่อนๆ <laughs> อยากลองก็ลองหาซื้อมาทำดูแล้วกันเนาะขำๆสนุกๆผมก็อยากลองดูก็เลยลองทำให้เพื่อนๆดูเผื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หาเรื่องทำนะครับ ก็เล็กน้อยก็หวังว่าจะเป็นเพื่อนๆบ้างนะครับ ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ